เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย มาบ่ายสองเนาะเวลานี้ ช่วงอัดนี่ก็บ่ายสองแล้วครับผมนะกว่าจะได้มาลงให้ กะ มันติดธุระครับผมนะเราก็มาลงให้เช่นเดิมอาจจะมาช้าหน่อยเนาะกดกระดิ่งไว้ครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเนาะ พอเราลงไปปุ๊บ ทางช่องก็ จะแจ้งเตือนไปทางท่านผู้ชมมันก็จะมี ท่านผู้ชมก็เลยเข้ามาเบิ่ง ทันเวลานะสำหรับการกดกระดิ่งมันก็สำคัญอยู่นะครับผมนะกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมนะถ้ายังอยู่ด้วยกันอยู่เนาะ มาให้เช่นเดิมนะครับ ช่วงหายก็อาจจะมีหายไปแน่เนาะก็คือว่า มันบ่สำบายแต่ว่าวันนี้ก็ยุ่งติดธุระ ติดธุระเช่นเดิม จริงๆก็อยากมาลงให้อยู่ยามคืนมันหักเมื่อยก่อน เมื่อยก่อนบางทีก็อัดแน่บ่ได้อัดแน่นี่แหละครับมันเมื่อยก่อนเฮาก็เลยบ่ได้มาลงให้ ก็ขอบคุณที่ยังรอกันอยู่นะครับ รอแนวทางนะครับมันเป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะ ถ้ามักก็ จัดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะมักก็จัดโลดครับ หมู่ว่านี่ มันเป็นอะไรที่นะหวยออกเนาะ มาเว้าถึงฮานอยกันก่อนเนาะมา หมู่บ้านนี่ฮานอยพิเศษออกสองหนึ่งห้า ล่างออกสามหนึ่ง หนึ่งห้านี่นะ ฮานอยปกติออกเจ็ดหนึ่งห้า ล่างออกหกหก ทั้งเบิ้ลทั้งตัวเดิมทั้งตัวเมื่อวาน มีแต่ตายกับตายเดินออกแบบนี้ครับผมนะ ทางช่อง Tomนิตนะ หนึ่งห้ามาอีก ตัวเดิมตัวเก่าสายเบิ้ล แถมฮานอยปกติออกตั้งสามสิบหกนะนานมากกว่าจะออกตัวเลขได้ถ้าผู้ใดได้เบิ่งช่วงมันหมุนนะ ล็อกหรือเปล่าเนี่ยนะ มา วี ไอ พี ออกสองสามเจ็ดเขาอยู่เด้อครับเขากว่าจะเข้าได้ก็ วี ไอ พี ครับเจ็ดสามเนาะ แล้วก็ล่างออกสามแปดโอเคครับเขา วี ไอ พี หนุนเนาะกว่าจะเข้าได้เนาะไปไกลเหลือเกินนะมา ฮานอยครับวันเสาร์ประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมวันเสาร์ มื้อนี้ บ่ายสองนะเวลานี้กว่าจะลงกับบนประมาณบ่ายสามผลมั้งครับมา สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่หกครับ ลูดหกวิ่งหกฟันธงไปที่หกเนาะแต่พอใดสายลูดสายวิ่งค่ะ ว่านี่เขาเขาจะสายเจาะเนาะ สายเจาะกับสายวิ่งสายลูดจัดไปผู้ใดมักแนวทางแบบใดเด้อ ตัวเน้นครับตัวแดงหกศูนย์ หกสาม หกศูนย์หกสามตัวเน้นเขาจะมีแค่สองตัว หกศูนย์แล้วก็หกสามครับตัวเน้น หกจับคู่ครับ หกห้า หกเจ็ด หกห้า หกเจ็ดทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับ สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่หก จับคู่หกศูนย์หกสามหกห้าหกเจ็ด ลูดหกวิ่งหกฟันธงไปที่หก รอลุ้น รอลุ้นกันไปครับ มือว่านี่ถ้ามันบ่เข้า มือว่ามันก็เข้าฮานอยอยู่เนาะถ้ามันก็ไปทั้ง ตัวเด่นเฮานี่มันไปทั้ง ฮานอยเฮานี่ไปทั้ง ลาว สามัคคีลาว วี ไอ พี ละสตาร์ วี ไอ พี ประมาณนั้นเนาะ เข้าหมดนะครับ ส่วนดาวกับไปถึงดาวเลยนะหุ่นหุ่นเด่นเฮานี่ไปหอดดาวเลยล่ะ ไปลองดูครับผู้ใดมักแบบใดก็จัดไปโลด ตัวเด่นมีสองตัว วันนี้หกกับศูนย์ครับ หกกับศูนย์ มักบอ ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์ศูนย์นะเราจับไว้เลยลองดู ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ทวนครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ตัวเด่นนะ รอลุ้นกันนะครับผมผู้ใด จะเข้า ไล่กลุ่ม เฮาก็มีให้ถ้าแม่นเฮาช่วงติดธุระมันกับได้เบิ่งก่อนๆนั่นแหละครับผมไล่กลุ่มกะ นั่นแหละครับถ้าก็จะได้เบิ่งแนวทางก่อนเนาะถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเบิ่ง YouTube ก็แนะนำเข้าไลน์กลุ่ม สามร้อยบาทตลอดชีพ นะครับผมนะถ้าผู้ใดพอมีกำไรก็ กำลังใจกับแบ่งปันกันช่วงหลังแต่ว่าก็สามร้อยบาทตลอดชีพ ของฟรีไม่มีแล้วมามีแต่เสียตังค์เขาบ่ ถ้าผู้ใดเขาก็จะลง ไอ ดี ไว้ให้คือเก่านะครับผมนะ ครั้งเดียวก็จบเลยเนาะ สำหรับบ่ต้องมารอเบิ่งครับบางที่มันก็ยากกันยุ่งบางที่ก็นะต้องเข้าใจกัน เอ่อมาลงอยู่หรอกครับผมใน YouTube ก็ได้ครับก็มาลงอยู่ครับผมมามา สำหรับ ต่อกันเลยครับตัวกันครับ แปดหนึ่ง แปดเก้า สี่ห้าครับ ตกกันครับ แปดหนึ่ง แปดเก้า สี่ห้าครับ โอเค สิบตัวเจาะ ตัวเจาะก็มีสิบตัวจัดไปมักแนวทางแบบใด สิบตัวเจาะสายรูดก็วัดใจวัดดวง บางที่มันก็ บางที่มือหนึ่งกับเขาสายรูดบางที่เขาสายเจาะเขาก็บ่รู้ด้วยกันนะครับผมนะ มา โอเคแล้วเนาะสิบตัวเจาะมาต่อกันเลยครับผมกับ จับสามตัว สามหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ สุดท้ายครับเก้าหกศูนย์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับบางทีจดไม่ทัน สามหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ เก้าหกศูนย์ โอเค โอเคครับสำหรับฮานอยวันนี้เนาะวันเสาร์จัดไปครับมักจัดโลดพอมักกะเลื่อนผ่านเป็นกำลังใจค่ะนี่กันคือเก่า สำหรับแนวทางกะแนวทางคือเก่าเดิมๆ ก็ไม่มีอะไรครับฝากให้กำลังใจดูรับชมกันไปนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไว้ กดกำลังใจ นะ ผู้ใดมักเอาโลดครับเป็นไงผู้ใดสร้างกันกับผ่านโลดมันบ่ยากนะครับผมนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณหลายๆครับ